สวัสดีค่ะ เช้าวันพุธที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2566 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้อง เช้านี้เราได้ใส่บาตรพระวัดบ้านค่าย โดยมีท่านประกรณ์นำมาสองรูป หลวงตาฝน พระตีลงสีข้าว ท่านพระครู วันนี้ได้ใส่บาตรพระและถวายภัตตาหารพระทั้งหมด 5 รูปนะคะ นำบุญมาฝากทุกท่าน แล้วก็เช้านี้ ทำไมคุณลุงแดงเราจะไปเส้นไหนคะนี่ อันนี้เขาเรียกเส้นไหน
เส้นนี้อะไรนะเส้น
เส้น
นิคม หนองกระรอกนิคม
หนองกระลอกนิคมนะคะ
กิโล 12
ไม่บ้านเรานี่ไปได้หลายทาง ถ้าเราจงใจมา เดี๋ยวนี้เราจะไปออกตรงคลองช้างตาย
ใช่
นะคะ แล้วก็ผ่านอะไรนะ โรงงานที่มานะทำอยู่ โรงงาน G Steel นะ ที่มานะทำอยู่ แล้วก็เดี๋ยวคุณลุงแดงกับป้าตาก็จะให้เห็น นี่เห็นไหมคะ ถนน หนทาง
อันนี้ขึ้นกับตำบลหนองระลอก
ตำบลหนองระลอกอ่ะ
ใช่
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟที่เขาเปิดใน วโรรส 12 นะคะ ก็เปิดตั้งแต่เช้า แต่ก็คิดว่าคงไม่ค่อยมีคนมาหรอก ถ้าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ เพราะคนส่วนใหญ่จะไปทำงาน และคนส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่มีกำลังก็ คือต้องมีกำลังอะกำลังทรัพย์ในการกินนะ เพราะว่า กาแฟแต่ละแก้วก็ โอเคเลยนะ แพงเลยนะ แก้วหนึ่งร้อยขึ้นมั้ง
อ่า
ก็ไม่ต่ำกว่า50ดีกว่า เอางี้ดีกว่าเครื่องดื่ม50อัพอะ เมื่อก่อนเส้นทางเนี้ย สมัยนั้นอะป้าตาจะวิ่งเช้าเย็นเลยนะ ก็จะมีส่งน้องอิ่มไปเรียนที่มหาวิทยาลัยพระนครเหนือใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไปรับแสงบุญ ที่ไหนนะ
ที่
ที่เทคนิคก็อยู่ติดกันเลย
เทคนิคอะ
แสงบุญกับพี่อิ่มเขาก็จะอยู่ติดกันเลยนะก็วิ่งหลายรอบเลย วิ่งจนปิดเขาเรียกว่าหลับตาวิ่งได้เลยถนนสายเนี้ย วิ่งเป็นประจำทำแบบนี้เป็นประจำจนเป็นความคุ้นชินน่ะถามว่าทำไมเราถึงผูกพันกับลูกกับหลานมาก เพราะหนึ่งแสงบุญเนี่ยเราเลี้ยงมาควบคู่กับพี่อิ่ม ถูกไหมถึงแม้บางครั้งเนี่ยเขาจะหายไปจากภาพจำของเราเป็นระยะระยะ แต่ความผูกพันนั่นก็คือเลี้ยงมาด้วยกัน เติบโตมาด้วยกัน เมื่อวานน้องอิมเขาส่งรูปอะไรนะ รูปที่ถ่ายคู่กับตุ๊กตา เธอทำเสมือนด้วยนะ <laughs> เขาบอกไอ้ตุ๊กตาตัวนี้กำลังเป็นที่นิยม กัน ไม่รู้ว่าตุ๊กตามันชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวเธอคงจะไปหามั้ง เมื่อวาน ก็ เรียน ก็เริ่มโอเคนะ ลูกก็เริ่มที่จะหมายถึงคุณว่าลูกชอบไหม
ชอบไหม
ชอบที่จะ คือชอบที่จะเรียนภาษาน่ะ คือชอบเธอมีความสุขกับการเรียนภาษา แล้วก็ เธอจะทำงาน เธอบอกว่าเธอทำ งานอะส่งเราซื้ออะ ของเธอไม่มีผิดเลยนะ เธอไม่มีวงเลยนะ
อ่า
ของเธอถูกหมดเลยเธอบอกเนี่ย แล้วก็ เขาไม่ให้เขียนพินอิน เธอบอกเธอจะเขียนพินอิน แล้วเธอเขียนพินอิน เธอเขียนพินอินไว้ก่อน เพราะว่าเธอบอกว่าถ้าเขียนพินอินไว้อะเธอจะรู้ไงว่าเดี๋ยวกลับมาทำไม่ทันเนี่ย เพราะว่าเราซื้อเขาพูดเร็วใช่ไหม
อ่า
พอพูดเร็วทุกเธอจะเขียนพินอินไว้ไง ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเธอจะกลับมาเขียน ใหม่ ทีนี้ไอ้คนลอกเธอมันก็งง มันก็งง มันก็ถามว่า เอาเราซื้อเขาไม่ให้เขียนพินอินไม่ใช่เหรอ น้องอิ๋มก็เลยบอกว่า นึกในใจว่า ก็กูทำไม่ทัน กูก็ต้องเขียนไว้ก่อนเนี่ย เหมือนเราเขียนตอนสมัยก่อนจำได้ไหมคุณแดง เราจะต้องเรียนชาวเลขอ่ะ
อ่า
เขียนชาวเลขอ่ะ คือชาวเลขนี่คือตัวย่อในการเขียนนะ
ใช่
คือเขียนไม่ทันก็เขียนตัวย่อไว้ก่อนนะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราก็เขียนตาม
เดี๋ยวเราก็มาเขียนต่ออย่างเงี้ยน้องอิ๋มเขาก็ทำแบบนี้ ไอ้คนลอกก็งง
เราไม่ได้
ลอกไม่ได้ ก็เลยบอกว่าเนี่ย อันนี้ค่ะ จีสติล
แต่ก็ไม่ทำไม่ผิดเลยเนี่ย
ไม่ผิด
มันก็ส่งมาเยอะ
เขาก็ทำถูกอ่ะ แต่เธอบอกว่า คนญี่ปุ่นน่ะจะได้สิทธิ์จากไต้หวันน่ะเยอะ เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่ง ค่าเช่าบ้านก็ฟรีค่าเช่าบ้านก็ถูก นะถูกการเรียนก็หมายความว่าค่าเล่าเรียนก็จะถูกกว่าเท่าที่เธอดูอะนะเธอบอก
ทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ
ก็มันเป็น มันคือ ญี่ปุ่นเคยมามีบทบาทในสมัยก่อนสงครามโลกมั้ง
อ่าใช่
ตรงเนี้ยเขาจะเรียกกันว่า
คลองช้างตาย
คลองช้างตาย
ช้างเคยไปตายที่นี่
เห็นไหม
ไปเขามีประวัติ
แล้วก็ผ่านกันเส้นนี้ก็สวยนะแต่ว่าให้ดูว่าเนี่ยเส้นนี้ก็สวย
อ่า
วันนี้ก็คุณลุงแดงก็ทาน บูซาน่าโก แล้วหนึ่งแก้ว อ๋อตายเลยซื้อไอ้นี่มาให้คุณด้วย
ก็ ไข่ต้มอ่ะ
เอาไหมหรือจะไปเอาให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ส้มโอ
ไม่กลับไปบ้านโอ้เดี๋ยวกลับไปบ้าน
ซื้อส้มโอมา ไปหาแอปเปิลเขียว เชื่อไหมว่าห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเทสโก้โลตัสไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีไม่มีแอปเปิลเขียว
ตลาด
ไม่ใช่หนูคิดว่าคงไม่มีคนกิน ก็เลยไม่เอามาขาย
หาไม่ดีมันไม่อร่อยมันเปรี้ยว
แต่มันต้องกินนะคะคนเป็นเบา
ถ้า
หวานเนี่ยเขาต้องกิน
กินดีนะ วันนี้น้ำตาล68
68แล้ววิวไหม
ไม่
โอเคแปลว่าไม่มีเห็นไหม เนี่ยป้าตาว่าจะไม่กินหวานนะ อ๋อวันนี้ทุเรียนที่ท่านพระครูให้มาหอมแล้วนะ
หอมแล้วเหรอหอมแกะได้แล้ว
ว่าจะไม่กินหวานเมื่อวานก็เอาไอ้ทุเรียนที่ครูหนึ่งเขาซื้อมาให้อ่ะออกมาเพราะว่า ครูหนึ่งเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามเขาเรียกอะไรนะ
สามส่วน
สามส่วนนะก็เอาแช่ใส่ถุงแช่ช่องฟิตไว้ ว่า เอาออกมากินหนึ่งส่วน จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ป้าตาก็บอกว่าป้าตาเป็นคนที่ชอบทำไมลุงชอบทำไมนะนั่งรถ
นั่งรถ
เล่น นะแต่ไม่ได้ชอบลงไปนะ ก็เลยบอกว่า วันไหนก็ว่างก็อยากให้
ชอบทะเลแต่ไม่ลงเล่น
ชอบทะเลชอบมองคลื่น ที่มันซัดเข้าฝั่งและซัดออกเราไม่รู้นะคะว่านั่นน่ะเป็นการทำสมาธิของเราไปในตัวนะ การที่เราจิตใจเราไปจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย พัดเข้าพัดออกพัดเข้าพัดออกเนี่ยเรามองแล้วนิ่งแล้วอยู่ได้เป็นวันๆเนี่ย เราไม่รู้นะว่านั่นคือการทำสมาธิ ก็เลยบอกว่า เนี่ยชอบจะสัตว์แต่ไม่ลงเล่นน้ำทะเลชอบทะเล ชอบมองความ เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้อ่ะ บึงอีกน้ำอีกแม่น้ำอีกชอบมองเพ่งไปที่จุดใดจุดหนึ่ง เสร็จแล้วก็เลยบอกว่าวันหลังคุณลุงแดงก็เราก็เนี่ยเราก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยว่าชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเราก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อย วันนี้ เมื่อวานป้าตาไปทาน้ำมันนะคะที่แรกบอกกับ ทุกท่านว่า เขาจะมาทำประตูบ้านใช่ไหมประตูรั้วแต่เมื่อวานฝนตก ก็ไม่ได้ทำป้าตาก็เลยรีบไปทาน้ำมันซะก่อนแต่วันนี้ก็บอกหมอ เบิ้มว่าถ้าวันนี้ป้าไม่มา นั่นแปลว่าช่างทำประตูเขามาทำบ้านนะทำประตูบ้านนะ ถือว่า ป้า ลาหมอแล้วนะหมอบอกว่าครับก็เลยบอก ส่วนพรุ่งนี้คุณลุงแดงไปไหนคะ
ไปธุระที่ปลวกแดงที่ดิน
คุณลุงแดงไปที่ดินที่ปลวกแดงนะคะคุณลุงแดงก็มีเขาเรียกว่าพิเศษมีงานพิเศษ
มีงาน
นั่นนะคะไม่ว่าใครจะทำอะไรนะ จักสรรใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่อย่าบอกว่าใครอยากออกโฉนดมาบอกคุณลุงแดงไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ คุณลุงแดงไม่ได้มีอภิสิทธิ์ขนาดนั้นหมายถึงว่าคือคุณลุงแดงคือใครจะทำอะไรนะวัดที่ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็จะจักสรรจัดล็อกอะไรเนี่ยเกี่ยวกับ ที่ดินเนี่ย คุณลุงแดงให้คำปรึกษาได้
ไม่แต่นี่ช่างก็ ช่างเอกชนมีช่างเอกชนอยู่แต่ว่าทำเฉพาะบ้านค่ายกับปลวกแดง
แต่ถามว่า ถ้า
เมืองไม่เข้าเพราะ
คุณลุงจะทำสองที่คือที่บ้านค่ายสาขาบ้านค่ายกับสาขาปลวกแดงนั่นแหละค่ะที่คุณลุงแดง
งานไกล
มีงานพิเศษทำเนี่ยคือตรงนี้ ถ้าเราอยู่ตามอัตภาพของเราอะนะเราก็จะมีความสุขนะคะถามว่าเรานี่และนี่นะคะที่เรากำลังจะผ่านนี่คือวั
วัน
ดกระเฉดเฉดวัดกระเฉดเฉดตัวนี้เป็นสระเอชอชิงทอทหารนะคะไม่ใช่กระเฉดที่เป็นสระเอชอชิงดอเด็กนะ อันนู้นเขากะโกอากะนะ
นี่แหละที่ถูกรถคันนี้มา
อันเนี้ยป้าตาถูกรถตอรี่ถูกรถเนี่ยรถเส้นทางบุญของฉันเนี่ยจำได้เลยว่าวันนั้นมาหาพี่เลยนะพี่นุกูลเหรอ
เออมีคน รุ่นพี่
แกเป็นผอ.เป็นรุ่นพี่เป็นผอ.อยู่ที่นี่ จำได้เลยวันนั้นวันที่25 ธันวาคมพ.ศ. 2536
หลวงพ่อจิ๋วหลวงพ่อจิ๋ว
หลวงพ่อจิ๋วเนี่ยสาธุ
หลวงปู่
จำหลวงปู่จิ๋วจำได้เลยว่าวันนั้นไปไหว้ อะไรนะ ตอนนั้นมีศาลของท่านเหรอหรือมีโบสถ์หรืออะไรนี่แหละเราไปไหว้
อ่า
แล้วเราก็แหมด้วยความโลภนะสมัยก่อนก็ไม่รู้ธรรมะก็เลยบอกสาธุหลวงปู่
มีโชคมีลาภ
เจ้าขา ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะเจ้าขา แต่ไม่ได้บอกนะคะว่ารางวัลที่หนึ่งเป็นลอตเตอรี่หรือเป็นอะไร แล้วเสร็จแล้วกำลังจะ พูดว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ คุณแดงก็มาตะโกนเรียกตา แฟนพี่นุกูลใช่ไหม
อ่า
จะเอารองเท้าเพราะป้าตายืมรองเท้าแกมาจะเอารองเท้าไปตลาดแล้วก็เลยบอกอ่ะขอให้ลูกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะเจ้าค่ะ ไม่ใช่ถูกลอตเตอรี่ขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าค่ะให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าค่ะ เสร็จแล้วก็เอารองเท้ามาให้ วันนี้25ใช่ไหม
ใช่
งานกาชาดจังหวัดระยองมีวันที่28ใช่ไหม
ใช่
28ถึงวันที่
สาม
5หรือ3 28 29 30 1 2 3 3ถึงวันที่3และคุณลุงแดงก็เอากาชาดมาขาย
สาม สาม
ใช่ไหม
ใช่
เอาคุณลุงแดงจำได้ไหมเล่าให้ฟังซิ
เอาสลากกาชาดมาขาย ใบละ20 บาท หางบัตร หางบัตรใช้เข้าผ่านประตูได้ แล้วต้นขั้วก็ไว้มีรางวัลรางวัลที่หนึ่งมีรถยนต์รางวัลที่สองก็มีรถ
มีรถ วันที่หนึ่งมีรถกระบะ
เล็ก รถกระบะมิซู
รถกระบะมิซูไททันเออไม่ใช่มิซูมิซู
รางวัลที่หนึ่ง อะไรมาด้า
มิซูอะไรนะ มิซูอะไร
มิซูL 200
อ่า
รางวัลที่หนึ่ง
ไซโคน
รางวัลที่สองก็มีมาสด้า
แล้วก็มอเตอร์ไซค์
แล้วก็มีตู้เย็นมอเตอร์ไซค์มีพัดลม
เต็มไปหมดเลย
รางวัลไล่ๆกันไป
แล้วก็ ป้าตาลูกน้องป้าตาแล้วป้าตาขายข้าวแกงอยู่ลูกน้องป้าตาเขาก็อยากจะไปเที่ยว
อ่า
กาชาดเขาก็ขอบัตร
ผม
คุณลุงแดงก็เลยบอกว่าเขาเรียกเราสองคน
ไม่
พ่อกับแม่
ก็
พ่อก็พ่อหนูขอ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเพราะว่าเขานอนเขาพักอยู่กับเราไหม
เลยบอกอ่ะงั้นเอาบัตรหางบัตรไป
เอาไปเอาตังค์ที่แม่มา100 บาท
เออ
<laughs> คุณลุงแดงก็ เอา
หางบัตรให้เข้าไปผ่านประตูคนละใบ
แม็ก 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 ตัวบัตรอะให้ป้าตาแล้วหางบัตรเนี่ย5 ใบก็ให้เขาเอาไปเที่ยว แล้วก็ป้าตาก็กลับมาเสร็จเรียบร้อยขายกงขายแกงเสร็จเรียบร้อยกลับมาก็เอาหางบัตรอะโยนขึ้นไปไว้บนหัวนอน ไม่ได้สนใจเลยนะ
แล้วผมก็ไปทำงานต่อ ปกติพอวันที่ สลากเอา กาชาดออก วันนั้นน่ะตอนเช้าก็ไปทำงาน นี่ เพื่อนก็ถามว่า เอาหางเอากาชาดไปบัตรกาชาดไปขายให้ใคร
พี่หนองเขาซื้ออะไรพี่หนองเขาซื้อเพื่อที่เอาเศษเงินให้
อ่าใช่ เออ ผมไม่ยอมครับผมเขาจะไม่เขาจะขอแลกตังค์เพื่อจะซื้อยาคู
แตก อืม
บอกไม่ให้ต้องซื้อบัตรกาชาดไปใบหนึ่งก่อนแล้วถึงจะให้ทอน ก็เลยเอาบัตรกาชาดไปใบ20 บาทกัน
อืมอืม
แล้วก็ที่เหลือก็ทอนตังค์ให้เขาไป80แล้วก็ไปจ่ายค่ายาคูเขา เลยใบต่อมาใบที่ถูกอะที่มาขายให้คุณอะใบที่ถูกไปหาเอ้ยแล้ว
อ่าอ่าใช่
โหผิดอยู่เลขเดียว
มาแล้วยังมาดูคำนะพี่หลองบอกว่าพี่หนองบอกคุณว่ามึงนึกให้ดีดิมึงไปขายใคร
ก็เดินไปนั่นแหละใบต่อจากนี้ไปขายใครวะ ก็นึกไม่ออกก็นึกเอ๊ะขายเยอะเหลือเกินโอ้ขายตั้ง10 เล่มอะ บอก ไม่รู้วะ เดี๋ยวดูก่อนนึกก่อน ก็พอดี
แล้ว คุณแดงก็มาที่บ้าน
ได้เอ๊ะ
มาถาม ก่อนตอนนั้นก็ถามว่า ตา ผมฉีกอะไรนะบัตรกาชาดอะให้คุณไปหรือเปล่าให้คุณ
บัตร 5 วัน
เก็บไว้ไหน แต่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยจำไม่ได้แล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออ
เสร็จแล้ว ตอนนั้นกำลังขายข้าวแกงคนวันนั้นคนเข้าร้านเยอะมากเลยก็เลยบอกคุณแดงว่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
คนก็เยอะ
คุณแดงบอกนึกให้ดีนะนึกให้ดี ผมแม็กให้คุณแล้วเนี่ยบอกไม่รู้ต้องไปดูที่บ้านพอดีว่าโอเคพอลูกค้าซาก็ไปที่บ้านเพราะว่าที่บ้านกับที่ร้านจะใกล้กันใช่ไหมพอไปที่บ้านเสร็จเรียบร้อยก็ ไปเปิดแล้วคุณลุงแดงเขาก็ให้เอาเลขบัตรอะ
ที่ตรวจกาชาดไม่ได้
ที่ตรวจกาชาดอะมาให้ดูลุงแดงบอกว่า ถูกรางวัลนะนึกให้ดีก็เลยบอกโอ้ยจะรางวัลสักกี่กินมาน้อยสุกวะ คิดว่าเป็นหม้อหุงข้าว เสร็จแล้วแล้วก็เลย
ไอ้นี่ห่วงขายของ
ก็เลยเข้าไปดูเสร็จก็ไปเทียบดูนะ เสร็จแล้วก็เลยว่า
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งอ่ะพอเอามาเทียบปุ๊บมันเป็นรางวัลที่หนึ่งก็เลยถามคุณลุงแดงบอกว่า คุณถูกรางวัลนะก็เลยถามเออใช่นี่ไงรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เสร็จแล้วก็เลยบอกฮะถูกรถ พอถูกรถเสร็จเรียบร้อยจำได้ว่ากลับมานะช่วงบ่ายนะ ป้าตา ข้าวแกงที่เหลือนะ
ใครกินข้าวกินฟรีเลย
ฟรีหมดเลยอ่ะเลี้ยงให้ฟรีให้ฟรีเลยอ่ะยังบอกเลยว่าโอ้โห ทุกคนก็เลยบอกเออเนี่ยก็เป็นที่มาของการถูก หลวงปู่จิ๋ว ให้ลาภแล้วเราก็กลับมา ทำบุญกับวัดเนี้ยนะ
เออ
แต่ก็ไม่เพราะว่าไม่ได้เป็นทางผ่านไงมันก็เลยกลายเป็น อะไรที่ เหมือนลืมเลือนท่านไปเลยแต่ผ่านทุกครั้งก็ระลึกถึงท่านทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราหามุมปิดคลิปกันนะคะ เนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของป้าตากับคุณลุงแดงก็อย่างเงี้ยเท่าที่เห็น มีความสุขตาม เขาเรียกว่าอะไรตามอัตภาพ ที่ป้าตาชอบใช้คำนี้มากเลยนะ ความสุขของชายชราและหญิงสูงวัยเนี่ยในบั้นปลายชีวิตเนี่ยแม้ว่าบั้นปลายชีวิตของเราสองคนตายาย ของลุงป้าจะโดดเดี่ยวนะ ไม่คิดนะคะว่า เราจะโดดเดี่ยว เนี่ยมันก็ไม่เรียกว่าโดดเดี่ยวหรอกมันก็เรียกว่าแบบ
แถวนี้เขามี มันเยอะนะในหมู่บ้านหนองสะพานเขาเนี่ยมี
ร้านอาหารเหรอ
ร้านอาหารเขาก็อร่อยแล้วก็ ลูกชาวนา วงชาวนาอะไรเขามี
เดี๋ยวเราก็เข้าตรงไหนอะที่คุณบอกอะ
ตรงไปเลยข้าวหรอก
ตรงเหรอ โอเคหามุมหน่อยแล้วก็จะได้ปิดคลิปเพราะนี่ก็ เนี่ย
เริ่มการลงเข้าป่าเลไล
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย รักและเป็นห่วงทุกคนนะคะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ